มาลดน้ำสูญเสียกันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ น้ำสูญเสียคืออะไรมา เดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไร น้ำสูญเสียเนี่ยจะพูดภาษาบ้านๆก็คือ น้ำประปาที่สูญหายไปโดยไม่เกิดประโยชน์เหมือนน้ำเททิ้งนี่แหละ ซึ่งน้ำสูญเสียก็จะแบ่งได้2ประเภทนะ ประเภทแรกก็คือน้ำสูญเสียทางกายภาพ หรือว่า real losses ชื่อมันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่ากายภาพ ก็คือน้ำที่เกิดจากการรั่วซึม หรือว่าไหลทิ้งนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เราทุกคนก็จะมาช่วยกันลดน้ำสูญเสียประเภทนี้กัน ประเภทที่ 2 ก็คือน้ำสูญเสียเชิงพาณิชย์ หรือว่า apparent losses ในส่วนนี้เป็นน้ำสูญเสียที่เกิดจากการทำงานที่ชำรุดของมาตรวัดน้ำ น้ำสูญเสียประเภทนี้เดี๋ยวพี่ๆพนักงานการประปาจะเป็นคนจัดการเอง ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าน้ำสูญเสียคืออะไร มาเดี๋ยวเราจะมาลดน้ำสูญเสียทางกายภาพช่วยกันนะครับ Go! หมั่นตรวจสอบก๊อกน้ำภายในบ้าน ปิดก๊อกน้ำที่ไม่ได้ใช้งาน สุขภัณฑ์ในบ้านบางอย่างที่ใช้งานมานานแล้ว อาจจะปิดได้ไม่สนิท ต้องคอยสังเกตกันให้ดีนะ ตรวจสอบมาตรวัดน้ำ หากว่าปิดก๊อกน้ำทุกตัวในบ้านแล้ว มาตรวัดน้ำหยุดหมุน แสดงว่าภายในบ้านไม่มีจุดที่รั่วซึม แต่ถ้าหากปิดหมดแล้ว มาตรยังหมุนอยู่ ก็แสดงว่าภายในบ้านเราอาจจะมีท่อแตกหรือท่อรั่ว ต้องไปไล่หาดูว่าเป็นตรงไหน โดยสามารถสังเกตได้จากจุดที่เดินเส้นท่อภายในบ้าน ถ้าตรงไหนมีเปียกชื้นแล้วก็ <laughs> ชัดเลย ตรงนั้นแหละ และมันก็มักจะรั่วตามข้อต่อต่างๆของสุขภัณฑ์ภายในบ้านด้วยนะ เช็คให้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่ตลอดนะครับ หรือถ้าบ้านใครมีถังพักน้ำก็ลองตรวจสอบดูได้ว่าถังพักน้ำของเรารั่วหรือเปล่า โดยการปิดการใช้น้ำภายในบ้านทั้งหมด และปิดก๊อกน้ำเข้าถังพัก เปิดฝาดูระดับน้ำภายในถังพัก จากนั้น 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ให้มาดูอีกรอบ ถ้าระดับน้ำลดลงก็แสดงว่าถังพักน้ำของเราอาจจะมีรอยรั่วก็ได้ เป็นไงบ้างครับ ลดน้ำสูญเสียภายในบ้าน ง่ายใช่ไหมล่ะ น้ำมันก็รั่วแค่นิดหน่อยเอง ไม่เห็นจะเป็นไรเลย มีตังจ่ายค่าน้ำอยู่แล้วน่า จริงๆแล้วการลดน้ำสูญเสียไม่ได้ทำแค่เพื่อประหยัดค่าน้ำอย่างเดียวนะ แล้วทำเพื่ออะไรอีกล่ะ รู้หรือไม่ครับว่าปัจจุบันโลกเรามีน้ำจืดเพียง 3% ของน้ำทั้งหมดบนโลกเท่านั้น โดยอยู่ในรูปแบบของธารน้ำแข็งประมาณ 2% ที่เหลืออยู่ในรูปน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน คิดเป็นสัดส่วนน้ำจืดที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ได้ในปัจจุบันคือแค่ 1% เท่านั้น และมีแนวโน้มว่ากำลังลดลงด้วยนะครับ สังเกตจากที่บางปีในบางภูมิภาคของประเทศไทยต้องเผชิญกับภัยแล้งนั่นเองครับ ทีนี้เห็นความสำคัญของการลดน้ำสูญเสียหรือยังครับ โอ้โห ซึ้งเลยครับ แล้วทำไมเขาไม่เอาน้ำทะเลมาทำน้ำประปากันล่ะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าการผลิตน้ำประปาจากน้ำทะเลต้องใช้ต้นทุนสูงมากกว่าปกติ ถ้าบางพื้นที่ที่จำนวนผู้ใช้น้ำไม่มากพอ อาจจะทำให้ผู้ผลิตน้ำประปาต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้ครับ หรือถ้าจังหวัดไหนที่ไม่ได้ติดทะเล ยังไงก็ต้องพึ่งแหล่งน้ำจืดที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้นอยู่ดีครับ ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับวันนี้ แฮ่ๆอ้อแล้วทุกคนสามารถช่วยลดน้ำสูญเสียภายนอกบ้านได้ด้วยนะจ๊ะ โดยการโทรมาแจ้งที่การประปาสาขาที่ให้บริการหรือ PWA Contact Center 1662 เมื่อพบเห็นท่อแตกรั่ว เข้าใจไหม อย่าลืมโทรมานะ คัดหรือยังเนี่ย
คัดแล้ว
อ๋อ โอเค บ๊ายบาย